เฮ้ย เห็นบ่ครับ เห็นโรดบ่
นี่แหละครับปลาว่านแหครับผม ตอนแรกนี่คือสีลาปลาดุกดอกขึ้นว่า โอ้
ครับสวัสดีครับมื้อนี้กับพามา เบิ่งเพิ่นว่านแหกัดด่างนี่แหละครับ อ่าอยู่บ้านน้องแสงมื้อนี้ขี่รถผ่านมาเลยมาพ้อพอดี เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นไปจะข้าวเนาะ <laughs> ครับ เพิ่นกัดด่างครับผม
บ่หายากคนนี้พอ ปลากันนี่ ท่านแหบ่ออก
เพิ่นจอบบอน กัดด่างจอบบอนน้องน้องบ่ใหญ่ดอกเป็นคลองน้ำทิมครับ เดี๋ยวเบิ่งไปน้ำกันครับผม ได้ยักตัวไปพอ อ๋อบ่ได้เลยมันบ่ เอาเดี๋ยวมันอยากออก พอดีเลยตัวนี้ไม่สอน เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วปลาขึ้นแล้วครับผม
ฟังเดี๋ยวนี้เขาฟังกูจะ ฮะ ฟังดิ ใส่เลยเหรอ
เอาปลาเพื่อฟัง
ใส่ของฟังฟังว่าเจ้าเยอะ
เอาเบิ่งครับ เบิ่งไปน้ำกันเลย ตะลึกปลายังขึ้นบางยา
ฮะ
ปลายังกะว่าขึ้นบางยา
ปลาช่อน
ปลาคอวะสันปลาช่อน บอนครับ ถามเซียนตัวเนาะปลายังน้อยยังหูเนาะ <laughs> เบิ่งครับผมว่าแม่นปลาช่อนหรือปลาเข็ง <laughs> เบิ่งไปน้ำกันเลยครับ
โอ้หาจังไง
มีผู้ใดจักตัวไปครับ ยังยังมาสั่นเอาบาทแรก
แล้ว แล้วพัน หน้าหนาวนะครับแล้ว
พึ่งกัดพึ่งแล้วครับเอาพอดีแหละมาทันเฮาเบิ่งไปน้ำกันละเมิดมือมื้อนี้ละ ลงไปด่างนึงนะครับ โอ้ปกขอนพอดีเลยวังนั่นละ ปลาอยู่ในขอนนั่นละ มันยักผู้ใดสิได้แต้มแรก อุ้ยทางพุ่นคือบอลดังตุบเถอะวะ พุ่นนอกด่างพุ่นนะ เสียงจนสนั่น ปานจุดกระโพก
บัตรข้างในมันคือบ่มี
โอ้น้ำลึกว่องลึกว่องต่ำตอนนี้
นี่
น้ำหาน้ำว่องก็เกือบเพียงคอ กัดไว้แล้วเบิ้งเอาตะลึก
พ่อน้อย
แน่ได้แล้วครับผม เรียบร้อยครับอ่าแต้มแรก เอาเดี๋ยวเรามาเบิ่งน้ำกันครับ
เยี่ยม
อ่าทิมไม่ดน อ่าอย่าว่าบ่มีเด้อปลากระได
แต่ว่ามันบ่ถึงไง
ตัวพอดีนี่แหละครับผมเอา
ตัวปุ้นได้
เอาเอา มันไก่ป่นพุ่นเด้เนี่ย คันป่นนี่กินหมดครัวใหญ่ๆเอา
อ่า ได้ออกได้ออกวิดีโอแล้ว
แต้มแรกแล้วโอ้ตะลึก
เยี่ยมแรก
ตาแต้มแรกแล้ว <laughs> หมานหมานบาทนี่
หมานบัดนี้
เออ
เสียบเรียบร้อย
อยู่ใส่กับบนเหลือบาทนี่
มาผู้น้อย
ได้ปะ
นั่น
นั่นทางคุณกะโอเคครับผม
ถ่ายก่อนถ่ายก่อน
ได้แล้วบาทนี่ คุณ เอาปลาคอน้อยกับบัวน้อยละตกพอปันกันแล้วครับผม
ตั้งหมด
โอ้ลงสองผืนนี่ซ้ำกันเลยแต้มเสมอตัวนี้ เสมอ
เสมอไหนหมูท่านได้อยู่
เตะยังเตะยังผู้หนึงเอา อ่า นั่นครับ แต้มแรกแล้วครับ อ่า ด่างได้ลงน้ำแล้วบาทนี้ <laughs> ส่งอันยังก็
ของ ถุง
อัน
ถุงใส่ปลา
ถุงใส่ปลาอยากลงน้ำดอกตากแดดอยู่เทิงโคกโดนแล้วฮ้อนแดดแล้ว <laughs> อ่า เอา ได้แล้ววันนี้เหลือเหลือตาหมูเนาะ เอาพุ่นตาหมูพุ่นครับผม ตาหมูแต้มแรกยังมาทันมาอยู่
บอกคนละไง เหลือเหลือเหลือแต่หมู
อ๋อตะลึกได้ก่อน ตะลึกนี่มาก่อนเลยแต้มแรกเลยกะ
พ่อบัว
อ่า พอบัวกัแต้มสองลงน้ำก้นกัได้ติดติดเลยครับ แน่ หักคออีกแล้ว หักคออีกแล้วครับ <laughs> บ่ปากเลยบาดเนื้อทึด เอา <laughs> โอ้มาแล้วเด้อบาดนี้เด้อ
ปลาคอน้อย
<laughs> นั่น แต้มสองชนะแล้วบาดนี้นำแล้วเด้อบาดนี้เด้อ <laughs> เอาตะลึกนะ
โอ้หลักเลย
ตะลึกนะนำแล้ว <laughs> เอา
บ่ยอมแพ้ครับ
บ่ยอมหรอกแหยังบ่ทันกู้ขึ้นอยู่ <laughs> เอา ได้แล้วครับสองสองครับพุ่นนะ โอ้ นั่งนั่งดนๆนี่บ่แม่นอย่างนี้นั่งจอบอย่างเดียวเลยเด้เอาเทื่อละสองเลย <laughs>
นายเนาะ
สมพรนะแม่บอกว่าบ่อยากว่านปลาเข็งมาสั่นอยากเอาแต่ปลาข้อสั่น
บาทสองไหมเนาะ
บาทเดียวสองตัวเลยครับผมโอ้ เอาปลามันเริ่มแล้วบัดนี้ เริ่มกั้นหายใจบ่อยู่แล้ว
อ๋อยอมแพ้เอาตัวเดียว
แหมตัวเดียวเลยยังคือคือเน็กคออยู่บาดนี่ <laughs> อ๋อบ่แม่นติ
ไม่
ไม่
เออ
ว่ามันเน็ก
โอ้
เอากู้แล้วครับได้ตัวเดียวครับ ได้สองได้สองตัวครับ ใครกว่าปลาเข็งอยู่ตัว
ใครก็ผู้ได้ตัวเดียวอยู่
บาทนี่
ขาวขาวขาว
เอาแต้มแรกปลาขาวครับตาหมูโอ้ ครับนั่นครับ
ตา
เอาแต้มแรกได้ปลาขาว กู้กู้แหขึ้นซื่อๆก็ได้ตัวนี้ เอา
ปลาขาวติดตา
ครับได้ปลาขาวครับ เอา
โอ้ยปลา
ตะลึกลงน้ำอีกแล้วครับผม บึ้มอีกแล้วครับเบิ้งเฮาถ้าเบิ้งครับ ที่น้ำทันบ่ <laughs> สองแต้มเด้อทางนี่ <laughs> เออตะลึกน้ำก้นมาติดๆแล้วครับถ้าเบิ้งเด้อ <laughs> คันได้ตัวใหญ่นี่หมายความว่าน้ำเลยเด้อนี่
บ่ถึงแหมว่า บ่ถึงป่า
เอาเอาขมักรุ่นแขนนี่น้ำเลยเอา รุ่นไปน้ำกันครับเอา เบิ่งไปน้ำกันอยู่นี่ละเดี๋ยวกล้องงับเข้ามาใกล้ๆก่อน เดี๋ยวสิพลาดช็อตเด็ด
บ่ทันได้ฮอดช็อตเด็ดดอกเพราะว่าหมักไว้ก่อน
มักไว้ก่อนเตะ
เออ
เอาคันต่ำก็สิบ่เอาเลยเตะ
มันบ่ได้ตำอยู่แล้ว
<laughs> หามันโดดต่ำขา อันก็สิอดใจบ่ได้เด้ เบิ่งบาดนี่ ดังนั้นก็มักไว้ดนแล้วล่ะ จนลืมข้าวแล้ว
บ่มีบ่มีคะแนนสงสารเอา สงสารไม่เย็นเนี่ย อืม เออ คะแนนสงสาร สงสารเราต้องเลิก
<laughs> คะแนนสงสารน้ำท่วมคอจิ
<laughs> ถูกว่า
อ๋อ โอ้บ่เก่งลงมาได้เด้อครับ
โอ้
หนาวเด้อ
เอาเย็น
น้ำอยู่ทางใต้แห้งลึกแห้งเย็นครับ
โอ้ใส่ลึกก่อนเนี่ยลึกก่อนลึกเลยลึกลึกเอาลึกแล้ว ไปก่อน มาลึกนี่ต้องได้เอายาวเลยมัน เอา ตัวจะไปใส่ นั่นนั่นแหละ โอ้เหรียญน้ำนอน ว่าลึกแค่ใช่ขาดแล้ว
ยกธงขาวแล้วเนาะ <laughs> แล้วมันเนาะบ่ไหวแล้วเย็นแห้ง <laughs> คะแนนสงสารบ่มีได้ปลาขาวตัวหนึง <laughs> สิได้อยู่แล้วครับอันนี้ก็ประมาณแค่ สิบเอ็ดโมงนี่แหละครับ สิบเอ็ดโมงเช้า ก็พอได้กินข้าวสวยแล้วละ ยินแต่ลึกว่าเอามะพร้าวมากินกับข้าวเนี่ยนี่ <laughs> โอ้ยตัวนี้เอาไหมตาบโอ้ยบาทนี่ไหมครับ อุ้ยห่างไหม เผาเน็กเผาเน็กเร็วๆ ปอด เผาเลยเผาเลย ปอดปานอันนั้นไหม บุยขึ้นเลยไหม กล้องคอยจับทันเลยเด้อนี่
ปานแขนบ่
เออปานเอามือตีน้ำขึ้นเลยไหม คักขนาดตัวนี้คันทันนี่
โอ้ยแหบ่ดง
ฮะ
แหบ่ดง
คันทันนี่คักคักคักครับผม
คัน แห ตกไปพุ่นเลยให้ได้ปลาบอดเฝ้าเฝ้า
โอ้ยบุ๊บขึ้นเลยไหมเอาหางขึ้นเลยไหม
นั่นละปลาตัวใหญ่ปลาตัน
เอาหางตีน้ำวุ่นขึ้นเลยบัดนี้ บาด ขนาดคอยตากล้องเขายังเห็น เห็นคักเห็นคัก กล้องจับทันดิ
โอ้ย
ฮะ
วันดงไปพุ่นหน่อยใครอยู่
แม่นบ่
เออย่านอยู่ย่านบ่ทันอยู่
อ่าตัวนี้แม่ สมพอนะแม่จังหาจองจองถือบ้องขนาด <laughs> นั่งท่าดนแล้วเอา ถ้าเบิ่งน้ำกันครับ บาทนี่ เดี๋ยวเอาดางนั้นขึ้นก่อนดางนี่ทิมไว้ก่อนแมันบ่ตา
เออ
เอา อาด ตาบัวนี่สิไปน้ำนาเด้อตาลึกเอ้ย
บ่นำดอก
คือคือเอาดนแท้นอปลาตัวใหญ่ทั้งนั้น <laughs> คุณครับผม ปลาตัวใหญ่ทั้งนั้นคือเอาดนแท้นอ แต่หมูก็เฮ็ดหยังน้ำแหพื้นเดียวนั่นน่ะ บ่
หมัว มานั่งแทนที่เฮาอยู่นี่
เออ
เห็นบ่ นั่งทางนั้นเลย นั่น
เออ
บ่ทันนี่ว่า
นั่นบ่ทันครับ
ประธานก็มานั่งมาควัน ผืนเก่านี่บ่ทันยังว่า
รถนั่งแทนที่รถนั่นไปทางนั้น
แหบ่กินปลาเตะ
มันอัน มันแห่นเพียบ
โอ้
มันเลยบ่ทัน ก็บ่เป็นหยัง
นี่ละดังนี่ละคิดว่าสิทันอยู่ดอกคิดว่า เบิ่งลักษณะแล้วมันอวยไปทางทางพุ่นเด้
บ่ปลาไปพุ่น
เต้
เออปลายันไปหาตากล้องพุ่น
เต้ เห็นวุยขึ้นรถไหม
นั่น
เป็นไง
เขาได้เรานั่น
ใส
ตัวใหญ่นั่น
ใส มา มาแล้วบาดนี้บ่ปากเลยยันตากล้องจับทันบ่
ไงรถเติมจักหน่อย
<laughs> น้ำแล้วบาดนี้น้ำแล้ว น้ำแล้วครับอุ้ยครับ น้ำแล้วน้ำแล้วบาดนี้น้ำแล้วครับเอาใส่ดัง น้ำแล้วครับคุณครับผม เรียบร้อยครับ มาตะลึก โมเมนธรรมดาเด้อนี่น้ำแล้วเด้อทางนั้นพาเอาขึ้นมาเด้อ แห เอา พุ่น ผู้ตลกเขาอยู่ทั้งพุ่น ดึก เอาแหขึ้นกันยังไม่ทันได้อยู่เดี๋ยวนี้
ลมตมลมไปตมลม
เฮ้
มุดแล้วมุดแล้ว
มุดแล้วครับทั้งพี่ครับ เอาบาดนี้มาบาดนี้น้ำไป มุดแล้วครับ ปลาตัวนี้ครับผม เฮ็ดจังใดกับบ่เหลีย คันว่าได้มุดแล้ว
พันแหแล้ว
ครับเรียบร้อย กู้แหติหรือยังไงเดี๋ยวนี้
กู้แห
โอ้ <laughs> กู้แห เอาตะลึกน้ำแล้วครับผม
บ่ทันก็ยังว่า
เดี๋ยวเตะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งอีกครับ เบิ่งอีกด่างนี่ครับผม เบิ่งด่างนี่ก็สิปิดกล้องแล้วครับ ถ่ายจังไง
คือสิแม่นโตมันขึ้นใส่พ่อหั่นบ่
ตะมูนี่เอาแต่ปลาเค็งกับปลาขาวมันบ่
งามอยู่เตี่ย
พุ่นน่ะ
ขึ้น ก็บ่เท่าใดมันหึง บ่ปอบรวด
เอาแต่ปลาเค็งกับปลาขาวแล้วตะมู ทั้งบุญ
ได้หลายกว่าหมู่เด้บัดนี้
ได้หลายก็หลายก็หมูละเล่าปานเอาแหด่างนี่ขึ้นครับผม
หมู่ละเล่า
ด่างนี้บ่บ่ทันดอกเพราะว่า มันได้ลากใส่
ได้ดึงใส่เต้
แม่น
เอาบ่แน่ละ
มันถึงบ่ทันป่า จะงงว่าอยู่ติ
บ่แน่ละครับ
บ่ถึงป่านะ ไปไป โอ้เด้อเด้อ เออ ป่าบ่ทันป่าว่าสิป่าก็แค่เป็นคำกันโดน
บ่แน่ละ ยังอยู่ในน้ำเนี่ยบ่เห็นเป็นไปได้เบิด
เห็นบ่บ่ถึงป่าเลย เออ เดี๋ยวถึงมันก็ได้จบ ไอ้เสียแดงไอ้เสียแดง ตลาดเป็นหมูน้ำผลมัน ก็ตึกงานคิดหนีก็ดึก
<laughs>
มันเพิ่น
เอา
เอาขึ้นก่อน เราคงหาจะ
เอาแหขึ้นแล้ว
หาจะเป็นหนู
บ่มันครับ
เอาขึ้นตัวเพราะว่ามันนั่นนั่นแหม
มันบ่ถือครับผม
มันได้ลากใส่นะ
อืม
โอ้ไทยออกแล้วพ่อ
อุ้ยไผจวดเลย
ไทยไปแล้ว
ออกว่า
โอ้ยเป็นขวาน
ปาด
ไปแล้วปลา
ไผออกเห็นบ่ครับไผพวดขึ้นรถตรงนี้
ออกแล้ว
โอ้ถือค้อนที่นั่น
เออ ปลายขวานตกลงไปพุ่น
บาดได้บาดเน้นๆ
เนี่ย ว่าไม่เหลือตั้งหลาย
เข้า เข้ากลางเลยเด้นี่
ออกแล้ว เห็นไพ่ว่างัน
เห็นแล้ว
ไม่ถึงเหลือติเนาะ
โอ้ยบาทนี่ครับบาทเน้นๆเลย
ไพ่อยู่ตีนไหม อุ้ย
เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปุ้ยเห็นบ่ครับเห็นโดดบ่บาดออกเลยไหม
เข้าไปหรอ ไปแล้ว
แม่มันนี่ กล้องจับทันเลยไหม ปลาโดดไหม
มันอันไพ่อยู่ตีนแห
ถอนไม้นั่นครับผม
อู้รุ่น
เดี๋ยวแก้มือไหม ปลาหลายตัวอยู่ดอก <laughs> บ่มีตัวเดียวดอก โอ้กู้ขึ้นมาได้ปลาเข็งติ เอาได้ปลาเข็ง <laughs> รางวัลปลอบใจครับรางวัลปลอบใจบางอย่างปลาปลาข้อออก ออกแหได้ปลาเข็งปลอบใจครับเอา
สองสามตัว
โอ้คุณครับ มารอบค่ำครับผมมาติดตามผล <laughs> ตอนนี้ก็สี่โมงแลง ใกล้ห้าโมงแลงแล้วล่ะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งปลาน้ำมัน เพิ่นเบิ่งครับว่าสิมานหรือบ่มาน
ปลาบ่ได้ดอกปลาได้
คือ
อันนี้ได้กว่า
ฮะ
อันนี้ได้หลาย
ปลาดุกติ
คนนี้ละ
อ๋อตะลึกได้หลาย
น้ำหนาเดียว
อืม ตะลึกได้หลายครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งครับ โอ้ ท่าเขาท่าครับผม
มีแต่ของยังห่างๆสุดอ่ะ
อันนี้ด่างผู้ใดนี่ห้อยอ้นต้นอยู่นี่
นี่ตา
อันนี้
เออ
มีด่างเดียวนี่ติ
มันมันจะได้ถุงทีละ
โอ้
คือด่างนั่นเด้นี่ เออ เพราะว่า เหียอยู่ในน้ำอยู่
โอ้แห แหอยู่ในน้ำอยู่วะติ
ฮะ
แหอยู่ในน้ำอยู่ โอ้ ทนนี่ ครับมื้อนี้ก็สิมาสรุปผลให้เบิ่งครับผมนี่ ปลาที่เอามาจอบเบิ่งมื้อเช้านี่ละตั้งแต่เช้ามานี่ ฮอดสี่โมงแลงครับผมนี่ครับผม ปลาครับ ปลาหว่านแห มีแต่บักใหญ่ๆเอฟๆเลยครับปลาธรรมชาติปลาดุก ปลาดุกกะจักตัวนี่ปลาดุกสอง ปลาคอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัว ปลาเข่งนี่ครับอยู่นี่ก็ประมาณจัก เออบรุษดอก สี่โลครับผมอยู่นี่นี่ครับ บรุษสี่โลครับปาดเบิ่งดูครับผม ปลาจอบบอนเพิ่นกัดด่างครับผม คักคัก มาเอาสู้มือมือมือละซ้ำนี่ละ บ่ล่มตัว บ่พาลงทั้งกองทั้งคนตัว <laughs> โอ้นี่บักใหญ่เลยครับผมนี่ บักใหญ่เลยครับตัวนี้ก็ประมาณโลนึงแหละครับผม บ่น้อยหรอกครับ ครับ ประมาณจักโลนึงละตัวนี้ อยู่นี่สองตัวมันบ่ตา
อ่า
ทั้งพวกข้อน้อยหลายตัวอยู่ ตัวนี้ก็ตัวเดียวนี่ก็ประมาณโลนึงพุ่นละตัวเดียวนี่เลย ตัวใหญ่ๆเลย ด่างนั้นบ่
อ่า
ด่างว่านลงนั่นบ่ตัวใหญ่ๆนี่
บ่
โอ้บาดหลัง
แบบนั้น
ครับมีอยู่พุ่นอีกครับผมพุ่น พุ่นอีกดะอีก
เพิ่นกู้ด่างแล้วครับ กู้ด่างแล้ว เดี๋ยวเขาย่างไปเบิ่งทั้งคนครับ โอ้ อยู่นี่กับบักใหญ่อยู่พุ่นกับใหญ่เติบอยู่อยู่พุ่นก็ได้ครับ รุ่นแขนเด็กน้อยอยู่ครับผมข้ามมาแล้วครับ เดี๋ยวเราสรุปผลน้ำกันเลยมื้อนี้ เบิ่งน้ำกัน เดี๋ยว ไปย่ำไหนเพิ่นไปทางไหนเดี๋ยวสิน้ำก้นไปดอกบานนี่ <laughs> หูจักเซียนปลาแล้วว่า <laughs> นี่แหละครับ สบายสบายเลยครับผมปลาดุกก็มีติ
เออ
โอ้ถือคอนปลาดุกครับผมอย่าว่าเด้อครับ วานวานแหจอบบอนครับผม เด็กน้อยสมัยซุมื้อนี่คือสิหากินบ่เป็นดอกจังสีครับ นี่ครับ มีแต่บักใหญ่เลยครับผม รุ่นแขนเด็กน้อยขึ้นไปแขนตะโปขึ้นไปละ อ่า เอามื้อนี้ เดี๋ยวถ้าติดตามชมตอนต่อไปครับ ว่าเพิ่นสิไปลงหนองใด มีโอกาสกะถ่ายให้เบิ่งครับบ่มีโอกาสกะ วันดีคืนดีพุ่นละ เดี๋ยวค่อยถ่ายให้เบิ่งไหมครับผมมื้อนี้กะ ขอจบคลิปส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ เท่าใดก็ เจ็ดสิบสองปี ยังมาหว่านแห <laughs> ได้ปลาเสยครับ <laughs> ครับ เจ็ดสิบสองปีครับ ยังหว่านแห ได้ปลาข้อตัวใหญ่ เอา เอา เอาแปดสิบก็ยังสิไปคือเก่าล่ะคิดว่า บ่ บ่อยู่ดอก ปลา นี่ครับ มื้อนี้ นี่แหละครับปลาว่านแหครับผม หนึ่งสองสามสี่อยู่นี่สี่โตครับผม อ่า เพิ่นเอาไปตัวหนึ่งครับ อู้ นี่ก็มา นี่ปลาดุกอีกสองตัวครับผม ตอนแรกนี่คือสีลาปลาดุกดอกขึ้นว่า โอ้ บักใหญ่ออกไปแล้วครับผม พูดครับบักใหญ่ออกไปแล้ว บักใหญ่เลย ใหญ่เลยครับผม เอา มาไหม จับไปไหม
เอามัน เก็บมั่ง
เอา เบิ่งครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวพุ่นนะ เบิ่งดูครับ รุ่นใหญ่กว่าแขนมันนะครับปลาอยู่นี่ก็สองโลครับผม
มื้อนี้ก็พามาเบิ่งปลาเบิ่งเพิ่นว่านแห
ปลาเล่นมันบ่
จอบบอนครับผมจอบบอนครับนี่ครับ มีอยู่สามด่าง
หนึ่งจำไม่ได้
นะมีมีอยู่สามด่างครับนั่นตาอยู่มุมนั่น มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็ขอปิดกล้องแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ
บอกตายิ้มก่อนจังปิด